นี่ก็สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมกบคอนโดนะครับ เปลี่ยนน้ำดึงจุกนี้ออกง่ายๆนะครับ จะแน่นหน่อยนะ โชคนี่ครับ ออกแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับกบจับคู่กันอีกแล้วนี่ครับ เดี๋ยวให้ชม อันนี้ไม่ใช่ตัวเมียนะเป็นตัวผู้ทั้งสองเลย เกาะแน่นด้วย ไม่หลุด ตัวผู้ทั้งสองนะเดี๋ยวจะให้ดูคางว่าใช่ไม่ใช่เนี่ย ดูรอยคางคางร้องอบๆไปเนี่ย ก็แน่นเลยนะครับ ตัวผู้เหลืองเลย มาชมตัวเมีย นี่ บ่อตัวเมียนะครับ ตัวอ้วนเลย จะมีตัวเล็กตัวหนึ่งนี่ น่าจะกินอาหารไม่ทันเขาแล้วนี่ ตัวเมียตัวผู้ไม่รู้ลองจับดูก่อน นี่ตัวน้อยตัวน้อย ตัวเมียอยู่นะเขาทำไมมันเล็กอ่ะ ตัวเมียอยู่แต่ว่ามันเล็กกว่าเขาเลย กินอาหารไม่ทันเขาแน่นอนเลย แล้วก็อีกบ่อหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำไปนะครับ เสียบจุก เสียบจุกในคืน โชว์ ไล่เสียบแล้วก็เติมน้ำให้อาหารนะครับ นี่เสียบ ง่ายๆนะครับถอด จุกออกปุ๊บก็ น้ำล้างก็จบแล้ว ประมาณนี้ครับ เฮ้ย ก็น้ำมาเติมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะเอา นี่ครับน้ำนี่ไปเทใส่ อันนี้เป็นน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือฆ่าเชื้อ น้ำเกลือเกลือเม็ดนะ เกลือเม็ดที่ผมมาใส่นี่ไว้ นี่จะให้ดูนะ แล้วว่าไม่ใช่อีกนี่ เกลือเม็ดแล้วมันโดนน้ำฝน น้ำฝนเข้านี่มันก็ ไว้นี่เลย แล้วก็ เทเอาแต่น้ำมันนะ ก็ประมาณนี้ ไม่ต้องใส่เยอะ ฝนตกมาอีกคืนนี้ รู้สึกไม่หมดบ่อนี้ ตัวเกาะกันก็ยังเกาะกันอยู่นะครับเนี่ย เกาะกันไม่อยากจะปล่อยเลย ต้นมะละกอนะครับนี่ ปลูกเมื่อเดือนที่แล้วนี่โตเร็วมากเลย อย่างสูงเลย เอาปูมาปล่อยไว้นะ หายไปไหน มีนกมาจิกกินหรือว่ายังไงไม่รู้นี่ ร้องแล้ว นี่ครับบ่อตัวเมีย อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย หาตัวผู้ก่อน ตัวผู้มันอยู่ข้างในนี่เลย หาไม่เจอนะครับ นี่ตัวนี้ใหญ่มากครับนี่ ตัวลายดำนะนี่ ตัวเมียนะครับนี่ ตัวนี้ก็สูสีเลย นี่ มุกเอฟเลยตัวนี้ สีสวยมากครับ มันเป็นคล้ายๆกบนานะ ลายมันกบนาเลย ผสมมาจากกบนา เป็นพ่อพันธุ์เนี่ย อย่างดีเลยนะเนี่ย โอ้ย ขนาด โอ้ นี่ครับ เท่าฝ่ามือเลยนะ ดูดิ อบ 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 หายใจแรง เจอน้ำเกลือ ลงมาตอนเย็นตายนะ นี่พ่อพันธุ์ ตัวนี้พ่อพันธุ์ผมก็จะเก็บเอาตัวพวกตัวดำๆไว้นะครับ ดำๆเขียวๆ สีสวยๆหน่อย เนี่ยตัวลายๆเนี่ย อย่างนี้ นี่ ตัวดำนี่ ถ้าว่ามันจะคล้ายๆกบนา เวลาเราไปผสมกับตัวเมียตัวดำเนาะ มันก็จะออกมาตัวดำๆ เอาตัวเหลืองไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ช่วงเหลือง ตัวสีทอง นี่บ่อนี้ก็มี บ่อเล็ก โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝนตกมานี่ ผักสวยเลย ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ